สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกทองอุไรแบบใหม่อีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใช้ริบบิ้นสี่เส้นนะ คลิปก่อนหน้าจะเป็นการใช้ริบบิ้นสามเส้นนะคะ แล้วก็ใส่เหรียญที่หลังเหมือนกันนะ นี่นะคะ สวยๆน่ารักน่ารักเหมือนกันค่ะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะวันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์สอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาวหนึ่งร้อยเซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่กดตรงรอยพับสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่งแล้วเปิดออก นี่นะคะ ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานแปด จับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งแปดเส้นกดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐานแปดเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา สองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา สามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนแบบนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาเส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาคือช่องนี้นะ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นที่สี่สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมา กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสี่เส้นแล้วพาดนะหนึ่ง สอง สาม สี่จับเอาริบบิ้นพาดมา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 แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาแบบนี้นะขยับมาตรงปลายค่ะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะแบบนี้ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ต่อเลยนะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะจับให้เข้าที่อีกนิดนึงไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ จะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสามเส้นหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงนะ จับให้กระชับอีกนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะนี่นะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็นับถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านขวามือข้ามมาหนึ่งเส้นนะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเสียบลงไปตรงตัวดอกตรงเส้นถัดมานะ ในแบบนี้ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสามเส้น หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง นี่นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอก ถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายนะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสามเส้น หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ นี่นะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะ ตัดออกให้สั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงนะคะ จับกลีบให้พองขึ้นมานิดนึงนะ นี่นะ สวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกทองอุไรนะคะ เป็นการใช้ริบบิ้นสี่เส้นนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ